สวัสดีครับ อันนี้คลิปที่2นะครับ ต่อไปเราจะวาดลายตัวที่เป็นเหมือนกับ ใบของเถาวัลย์นะครับ เดี๋ยวผมจะวาดตัว โครงใหญ่ขึ้นมาก่อน ทีนี้การวาดตัวโครงเนี่ยเรามองดูนะครับ จะเห็นเขายังไม่ค่อยกลมนะ จะเป็นลักษณะเหมือนกับวงรี เราก็ใช้วิธีนี้นะครับ คลิก2ครั้งแล้วปรับตรงนี้นะครับ เราย่อลง จะทำให้เขาดูกลมกว่านะครับ ผิดกับอันแรกนะครับ ที่เราวาดขึ้นมาเนี่ย มันจะ ไม่ได้ขนาดเรากดไว้เนี่ยก็จะรักษาระดับนี้ แต่ว่ามันจะไม่ได้ขนาดเราใช้วิธีนี้ทำให้มันกลม เลื่อนนิดหนึ่งทำให้กลมปล่อย จากนั้นเราก็ เลื่อนนิดนึง เขาจะกลมกว่าเดิมนะครับ เราจะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นแม่แบบนะครับ ในการทำพวก ลายนะครับ คือเราทำตัวนี้ แล้วเราเพิ่มขนาดของเส้นนะครับ จากนั้นเราจะวาดตัวที่เป็นลายกับ ด้านขอบๆนะครับ เราจะใช้วิธี วาด วงกลมเข้าไป ที่ตัวแบบนะครับ เพื่อให้เป็นเหมือนกับเป็นช่องนะครับ เราดูที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องที่ตัดอยู่ในส่วนนี้นะครับ เราก็ใช้ตัวเครื่องมือ Smart Fill Tool หยอดเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ตัว กรอบขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะบิดยังไงให้มันเป็นแบบโค้งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะเข้ามาดูที่ตัวนี้นะครับ เราใช้ตัวนี้เป็นแม่แบบ แล้วเราก็ Copy ขึ้นมาอีกอัน คลิกขวาที่เมาส์นะครับ เราหมุน แล้วทาบเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วใช้ Smart Fill Tool หยอด ได้แบบขึ้นมา แล้วตรงนี้นะครับ เป็นการหมุน เราจะสะสมพวก ตัวต่างๆ ที่เราจะใช้ประกอบในงานของเราไว้ก่อน นะครับ เราใช้ตัว Shape Tool นะครับ จับที่โหนด เท่านี้นะครับ ไม่จับทั้งหมดนะครับ แล้วดูที่ Property นะครับ หมุน เราจะหมุนเฉพาะตัวนี้ เห็นไหมครับ มันจะได้รูปทรงอีกแบบหนึ่งออกมา ซึ่งไม่เหมือนเดิม ทีนี้เราเอาตัวแบบเดิมมาทำอีก ทีนี้เราจับโหนดตัวนี้ 1 2 3 โหนด ใช้ Shape Tool นะครับ 1 2 3 โหนดนี้ แล้วเรากด ตัวนี้นะครับ หมุนเฉพาะบางโหนด บางโหนดเราไม่หมุน เราก็จะได้รูปทรงแบบต่างๆขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เราจะทำแล้วก็สะสมไว้นะครับ ได้รูปลายแปลกๆขึ้นมาใช้งาน ทีนี้เราจะมีทำตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้ตัวเครื่องมือกลุ่มวงกลม แล้วก็ convert to curve จากนั้น ตัดความสัมพันธ์ในโหนดล่างนะครับ แล้วก็ทำให้เส้นนี้เป็นเส้นตรง เราจะได้เป็นตัวเหมือนกับหยดน้ำนะครับ ทีนี้ตัวหยดน้ำที่เราเอามาทำอะไรได้ เราก็เอามาปรับเปลี่ยนได้โดยใช้เครื่องมือ distortion นะครับ แบบกังหันนะครับ กดค้างไว้แล้วหมุน เราก็จะได้รูปทรงแบบต่างๆ เราทำไว้หลายๆแบบนะครับ แล้วเราค่อยมารวมกันเดี๋ยวตามภาค3นะครับ